แม่งเอ้ย ด่านเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยสัตว์
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไอ้เหี้ยแมทมาแล้วอ่ะ เออ อย่าลืมมาเก็บเกาะนะเล้ง
Ten seconds remaining.
สวัสดีฮะ
Five seconds and counting.
ยังทำไม่เสร็จ
อะไรนะ เสร็จยังยังไม่เสร็จ
พิเศษดีกู
You must protect your bombs from being defused by Op four.
พูดยังไง เดี๋ยวมันมีข้อมูลใช่ไหมข้อมูลแบบชุดหนึ่งชุด
Op four found a bomb. You must defend it.
ใหญ่ๆอ่ะ พวกกูหาข้อมูลประมาณเกือบสิบชั่วโมงได้ละ error บ้างใช้ไม่ได้บ้างน้อยบ้างเล็ก
อ่ะฮะ
เยอะบ้างอะไรพวกเนี้ยต้องมันต้องรีใหม่ตั้งแต่แรกเลยเว้ย
อ่ะฮะ
แล้วอันเนี้ยคือทำเกิดจะเสร็จแล้วนะ นั่งติดปัญหาตอนท้ายเว้ยไอ้คำสั่งอะไรสักอย่างมันไม่มีขึ้นแบบประมาณว่าแบบไม่รู้ว่าเป็นเพราะผิดอะไร นั่นแหละพวกกูก็เลยงั้นพักก่อนแล้วกัน แม่งบอกพรุ่งนี้ทำต่อไอ้สัตว์อ้า
ตรงนี้ยังไม่มีเรนฟอร์สเลย เล้งอย่าลืมเก็บเกาะนะ
เก็บแล้ว
โอเคโอเค แม่งมาแล้วไอ้เหี้ย เฝ้าไซส์อะไอสัตว์ให้ลุกแม่งไปโลมอะไอ้เหี้ย แม่งกล้องเทพอะ เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ย เธอไหมไอ้เหี้ยกูตายทุกรอบเลยเจไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรนโบว์เนี่ยไอ้สัตว์
กระจอย
เฮ้ย กูเริ่มเซ็งแล้วแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ไปบ้านโลสิ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเล่นเกมนี้แหละไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยแต่ตอนยิงได้มันสนุกไงไอ้ยะ
เดี๋ยวมันจะ มัน มันจะมันจะเจาะเข้ามาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวกูดูให้เอ้ยบันไดโอ้โหเฮีย แล้วใครแม่งแท็กแดงอย่างนั้นวะน่ะ ในตรงเนี้ยมันมันมันอยู่ฝั่งนี้กันอะเลขสี่อะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่กูแท็กเลย มันมันกระโดดเข้าไปละกระโดดเข้าไปละ
ไหนวะ
กำลังจะไปตรงประตูแท็กสี่แท็กสี่แท็กสี่ แท็กสี่
อ๋อ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันมันนั่งอยู่นะไม่รู้เล่นโดนอยู่เปล่า มันมันมองประตูละ
อ้าวนั่นโดนใครอ่ะเป็นทีมโดนเหรอไอ้เหี้ยโคตรแย่
ไอ้ฝั่งกันไม่มีโดนเว้ย
ไม่ก็กูยิงแล้วมันขึ้นว่าแบบลบสิบทีมเจ็ดไอ้เหี้ย
อ๋อมอสซี่มอสซี่ มันมามาเล็งรอเลย สวย
Op four, last stop standing.
แม่งมาแต่ฝั่งนี้เฮีย ไอ้ลุกแม่งเลิกโลมได้แล้วสัตว์ มาฝั่งเนี้ย กดตัวแซดแท็กให้เพื่อน
เดี๋ยว
อยู่มุมนั้นแหละ เอาวะ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ไอ้เหี้ย ไปนะ
ไอจอร์ดิ
ให้ทำคืนนี้ต่อเจนะ
ไม่รู้คืนนี้ว่าจะทำต่อหรือเปล่าคือคืนนี้มันเป็นอีกงานกลุ่มหนึ่งไง
อ๋อเป็นงานอีกงานหนึ่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะอ้าวทำไมกูใช้โอเปอเรเตอร์ได้ทุกตัวเลยอ่ะ
อ๋อใช่อ่ะก็เจ๋งดิ
บักหรือเปล่า
มึงก็ลองกดตัวที่มึงไม่มีสักตัวหนึ่งดิ
อ้าวเหี้ยกดไม่ได้
ไอ้เหี้ย มันหลอกลวงไง มันจะหลอกให้มึงเจอเบียร์เล็ก
ใช้จอไหนดีอยากดูอ่ะ
อ่าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวกูแชร์ให้ก็ได้มา
เออเฮ้ยไม่เอาอ่ะเน็ตมึง เน็ตมึงมันเน็ต Wi-Fi เหี้ยให้กูแชร์แหละ อะไร ได้อยู่ กูแชร์ได้ อันไหนทำได้ก็จะทำไหมยะ อันไหนหมวยจงใจก็นั่นแหละนะ ตรงนี้ตรงตรงนี้เจาะนะ
เอ้าโดนเพื่อนด้วยเหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันเจ็บนิดหน่อยเองไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้มึงเจาะเองเหรอ เนี่ย
Op four has located the bomb. Plan your defenses accordingly. Ten seconds remaining.
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แล้วตีโดนตัวเดียว
Five seconds left.
กูไม่ใช่อะไรหรอกกูกลัวโดนเพื่อนไอ้เหี้ย
Bomb located by Op four.
ไม่อยากเสียฮิวให้มัน เอ้ยเก็บฮิวหมอยจงไหนเอง ไอ้เหี้ยตรงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ กูเฝ้าละไอ้สัส ตรงเนี้ยแหละ โอ้ยเหี้ยไม่มีคนแฮทด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
ทางลิฟต์มา
น็อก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 โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอสัตว์
มันลงมาจากลิฟต์อะลงลิฟต์อะ
แม่งแม่งแม่งหลุดมาทางนั้นไอ้เหี้ย
จริงไอ้เล็กไอ้เล็กกับคนเป็นคน
ไปไปไปปัดคอปัดคอปัดคอวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยปัดคอเลย
กด F กด F ค้างที่มัน F ค้างที่มันเออนั่นแหละ
ระวังนะซ้ายมีตัวหนึ่งซ้ายมีตัวหนึ่ง
เนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายเล็กเอาไปเห็นไหมเห็นซ้ายไหมเห็นนั่นน่ะยิงเลยยิงยิง
ไปไปเห็นปะเห็นปะ
เอ้า
One friendly operator remaining.
ไอ้เหี้ยมันขึ้นแท็กกูนึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
ขึ้นแท็กนั่นคือศัตรูไง
โคตรเหี้ยเลย
ขึ้นแท็กศัตรูไง
มือบาดคออ่ะคือเห็นศัตรูแป๊บนึง
เวลาปาดคอมันจะขึ้นศัตรูไอ้เหี้ย
ไอ้แบบมันขึ้นสัญลักษณ์เลยเลยนึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
มึงจำไว้แดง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 คือศัตรูไง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลัง
Defuser located.
วู้
Protect the bombs and disable the defuser.
แล้วแม่รู้นี่มันไม่ใช่ปืนหลักอ่ะ เดี๋ยวนะมึงยิงปืนหลักจะหมดแหละ
ยิงจนหมดเลย
ไอ้เหี้ยตั้งเกือบเกือบหกสิบเจ็ดสิบนัดมึงยิงหมดเลยล่ะ อี บี อาร์
สวย หลังเข้าหลัง
วาเลนยิงไปนะ
มึงเฟกเฟกก็ได้ไอ้เหี้ย
Mission failed. All friendlies were eliminated.
มันไม่ได้ยินเสียงเหรอวะไอ้เหี้ย
หายหาย
เอ้าออกเลยเหี้ย
แม่งออกไปเลยเหี้ย รับไม่ได้ไอ้เหี้ยออกไปเลย
ปกติของฟิกเพย์เว้ย
เอ่อเอาตัวเหี้ยอะไรดี กูตายตลอดเลยเหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรก็ตายสัตว์ <laughs> กูเล่นเหี้ยอะไรก็ตายเหี้ย
แล้วอ้อนดิแล้วอ้อนเรื่องงาน น่าทำอะไรบ้าง
เอาดอกบีแล้วไอ้เหี้ย คล้ายๆกัน นี่ไงมีตัวสแกนสองตัวเลยไอ้เหี้ย สามตัวไอ้เหี้ย
แนะนำไว้เลย ไอ้แจ็คเกิลอ่ะไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องไปกด skill มันหรอกคือมึงแค่กดแว่นเฉยๆไปมันก็เห็นรอยเท้ามึงแล้วมึงก็รู้ว่าศัตรู อยู่ไหนบ้าง
Need to use your drone to locate a bomb.
มึงก็เดินตามรอยเท้าอ่ะ
อืมแบบใส่หมวกไว้เลยใช่ปะ
เหมือนเดินตามเส้นป่า
อืมคือคือคือตัวมึงอ่ะมันมันดีตรงที่ว่ามันรู้ว่าตรงนี้เออศัตรูไม่เดินผ่านคือมึงไม่ต้องไปเช็คแน่นอนเลย มึงมึงดูแค่เรื่องรอยเท้าก็พอหรือถ้าสมมติว่าแบบมึงคิดว่าแบบมึงใกล้มาแล้วมึงก็กดสแกนก็ได้แต่ว่าแบบ ไม่จำเป็นต้องสแกนเยอะอะคือแค่แบบกดแว่นอย่างเดียวอะแล้วก็
อุ้ยอยู่ชั้นใต้ดินอยู่ชั้นใต้ดิน
โอเคโอเค กูมาเข้าฝั่งนี้เนี่ย
Ten seconds before insertion.
แล้วก็มีไอ้คาเวียร่าอยู่ชั้นหนึ่ง
Five seconds.
อ่ะฮะ มันโลมอยู่แล้วไอ้ตัว เหี้ยนั่นอ่ะ
Your mission is to locate and defuse a bomb.
เฮ้ยกวนส้นตีนเว้ย เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอไอสัตว์
ไม่มันตัวไอ้นี่เปล่าไอ้ตัวปลาปลาคอยอะปลาโดนอะ ตัวอะไร อ๋อมันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ดินตี ตัวเฮียน่ะ
ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อไอตัวไอตัวไอตัวปลาซีเมนต์ไง ไอตัวปลาปูนอ่ะ
โง่ไอ้เหี้ย ควาย
装逼，操！
<laughs> กูอย่างชอบเลยไอ้สัตว์ โง่ดีว่ะ เอ้ยเดี๋ยว รอ เข้ารอเข้า
You have dropped the defuser.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยคาร์ดกูแม่งแจ้งเตือนเหี้ยอะไรขึ้นขวาเนี่ย เลิกแจ้งเตือนก่อนไอ้สัตว์
Secured.
ไปไปไป
เข้าประตูใหญ่เลยดีวะ
มัน
那个鬼来又。
ถ้าถ้าถ้าจะไปต้องไปด้วยกัน เล้งเล้งคอยดู คอยดูเอเอรอยตีนคาเวล่าไว้อะไอ้เหี้ย เฮ้ย
ตายแล้วคาเวล่า
โอเคโอเค แป๊บหนึ่ง ไป
Deploying code.
โทรหาแม่งทุกคน ไม่มีลมใช่ไหม ได้ยินเสียงปะ
นี่มีมีมีตีน นี่
You located a bomb.
มันเดินอยู่แถบเนี้ยแต่ว่าเขียวแล้วนะ
ตีระวังตีระวังประตูนะมีคับคานนะหัวก่อนระวังประตูนะ ตีโดนทีเดียวคือตายนะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากนำอ่ะไอ้สัตว์ นั่ง โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันดิตบันดิตบันดิต
เฮียแบนดิตคือขบวน
อยู่ตรงบันได สวย แทชเชอร์ มันต้องมีตัวเจาะไอ้เหี้ย ไม่มีเลย
มึงไม่มีตัวจอดทุกตัว
แทชเชอร์ปา
人点子。
The defuser is no longer in your possession.
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอ ยู่แม่งอยู่
One friendly operator.
ไอ้เหี้ยกูก็พูดไม่ถูกว่ะไอ้สัตว์ ไปลิงก์บุกไปเลยไอ้เหี้ยสามสิบวิ ได้เวลามุทะลุ
กูโดนสแกนนะไอ้เหี้ย
เออ
ถ้าไอ้เหี้ย
ไอเลี้ยงงองแงแล้วสิ
ไปนะ
ไอเลี้ยงออกเกมนี้เล่นยากเลย
ถ้ามีตัวเจาะเจาะลงแฮปเหี้ยนี่แม่งเลยสัตว์
ตีไม่ตีไม่ตัวจับอ่ะ
เฮ้ยขวา
Op four eliminated all friendlies.
ตีมีตัวจับป่ะตี เรียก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 ไอ้ดาบเลยเด็ก
เออไอ้ด่าไม่ชอบเล่นตัวเจาะไอ้เหี้ย
ไอ้ดาบเรียกตัวจับ
กูเล่นเองไอ้สัตว์ตัวเจาะไอ้เหี้ย มาได้เวลา ได้เวลามุทะลุไอ้เหี้ย
เออไหมไง
เธอไหมอ่ะ เออได้ได้ได้
ต้องคิดอะไรมากเลยแปะแปะทั้งปุ่ม
สโคปสองพอไอ้เหี้ย ไกลไปเลยโหดเกินไอ้เหี้ย สักพักหนึ่งได้ชั้นบนไอ้เหี้ย
ไม่มีใครไม่ไม่ตีตีเปลี่ยนตัวได้ถ้าเกิดว่าได้ใช้บอลตีก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนตัว
Need to use your drone to locate a bomb.
นะ ชั้นบนจริงด้วยหรือชั้นหนึ่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
就跟一楼呢。
เฮ้ยอีโหลวะ
อีโหลไอ้เหี้ยชั้นหนึ่ง
อีโหล จีเต้าเลย จีเต้าเหรอ
Drone has located a bomb.
เฮ้ยมึงกดตัวยูพูดกับมันไหนยะ
ข้าว ข้าวเติม
我参考了。
เฮ้ยเอาวะนี่ไง ช่วงเวลาการฝึกภาษาจีนเนี่ยยะ
เฮ้ยไอ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวก็ดีนะมันมีเคสนะมันมีเคสนะตีวางไปมันก็ไม่ได้นะหาใครสักคนเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนตัวไม่ใช่หมายถึงว่า ตีเล่นเล่นตัวจอดถูกแล้วไอ้เล่นก็เปลี่ยนตัวเป็นไอตัวแทชเชอร์ดิ
Ten seconds to insertion.
แทชเชอร์แทชเชอร์ตัวตัวที่สองแถว แรกแถวแรก
Insertion in five seconds.
นับจากไอแถวบนอะ
ไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนยังไงอะ
แถวบน กดเลขห้า
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่ทันแล้วมันมีเคส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูเป็น กูเป็นหน่วยโหดกูเป็นหน่วยโหดอยู่แล้ว
เพื่อนเราเจาะข้างบนวะ เดี๋ยวกูไปกับเพื่อนแล้วกัน
ข้างบนดูมุมดีๆนะมุมมันเยอะ นะเนี่ย
ตรงนี้เข้าได้นะ ไม่มี เคลียร์ 有人在二楼二楼二楼ไอ้เหี้ย
有人。
เพราะว่าวะ
二楼ชั้นสองชั้นสองไอ้เหี้ย二楼这里ลุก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  ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เข้าเลยติดเพื่อนมันเหลือสองคนเรา ทีวีบอมเข้าเลย
ไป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  แป๊บนึงกูแค่ขี้มูกอยู่ไอ้เหี้ย
อยู่ทางไหนวะ
One Op four remaining.
มาคารีลงเดี๋ยวสุดท้าย
กูโดนกล้องไหนอ่ะ
วางกูวางกูวาง
ไม่ไม่หากล้องบัคลีหรอกเสียเวลากล้องบัคลีมันหายาก
Bomb defusion initiated.
ไหว
Protect the defuser.
ไอ้เหี้ยแม่งเอา Bandit มาไอ้สัตว์
Op four eliminated.
Bandit หรือเคสวะเออเคสเคส
เทสเทส จริงๆแบบว่าคาอีกนะไม่ติดไม่ได้
ไม่เป็นไรเรียกเรียกแม่งไปไอ้เจไอ้เหี้ย เหมือนไอ้เหี้ย
เอ้ยกูกูแบกว่ะ
เออไอ้เล็กแบกไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้สัตว์เกมเหี้ยเนี่ย กูกากไอ้เหี้ย
อยากเห็นเล้งแบกฟอร์ดไหนบ้างครับ
เขาเกมกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่พูดเหี้ยอะไร
หรือว่าจะอะไร
ลีเซียนนี่คือมันวาง toxic mine เหรอ
มึงไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรมากเลยมึงแค่โยนโง่ๆไปแค่นั้นแหละก็ไปทำเหี้ยอะไรก็ได้
เออ แล้วมันมัน
ตัวแม่งอ่ะ
ตัวมัน
มันชาร์จได้เรื่อยๆด้วยไอ้เหี้ย
shotgun หรือกลดี shotgun หรือกลดีว่าตัวมันอะ
เอ้ยก่อนดิลูกซองแม่งกดลูกซองมันส้นตีนมากเลยดีเซียนอ่ะ
ไม่ทันแล้วเหี้ย อะ ไม่ทันแล้วครับ
ลูกสาวมันสตีน
Secure the bombs.
ไม่ทันละ มึงเอาลูกซองเจาะกำแพงเลยไหม
เล่นพกก็ได้
<laughs> ไหนก็หยิบอะไรอะเจาะกำแพงเลย
ไอ้เหี้ยมึงมึงเจาะกำแพงอ่ะมึงดูเพื่อนด้วยว่าเพื่อนอยู่ตรงข้ามหรือเปล่าไอ้เหี้ย
Be advised, a bomb location has been compromised.
เนี่ยตรงเนี้ยต้องเจาะ
ไม่เหรอ
ตีตีตีเล่นต่อวะหรือว่าตีเล่นครับ
อ๋อ อ๋อกินข้าวไอ้เหี้ยเอ้ยห้าโมงครึ่งแล้วด้วยว่ะไอ้สัตว์
ไหนวะ
ตีสอบเลยใช่ไหมของโมงครึ่ง
ใช่ เวลา
เดี๋ยว
Ten seconds.
ที่ต้องมุทะลุไอ้เหี้ย
ค่อย ค่อยเล่นวันหลังแล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นกูก็ต้องไปทำงาน
ไม่แล้วมันคือ
Down to five seconds.
ของมันคืออะไรวะมันเป็นแท็บเหรอ
มันเป็นคล้ายๆหนามเลย มันเป็นเต้าง่ายคือเหมือน
Op four has located a bomb.
กับตระกูลเรือใบอ่ะ เออ
Be ready for hostile action.
มันเป็นตระกูลเรือใบอ่ะ ปาไม่คมตีฝั่งซ้ายไม่โดน
ไม่ กูวางไว้ข้างประตูเงี้ยไม่มีปัญหาใช่ปะ
มันไม่หายเว้ยคือมันจะล่องหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยใครทำเหี้ยอะไร
หน้ากูมีตัวหนึ่งตีระวัง
สัตว์เอ้ย เอาเลยเต็มที่ ใครไม่วางระเบิด
ไอ้เหี้ยใครวางซีใครวางในตัวเซฟไว้ตรงประตูอ่ะ <laughs> กูกลัวแม่งแปะใส่เพื่อนที่หมายเลย
มีนะมีนะ เล็ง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  ไอ้เหี้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เกือบหมดเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ทางไหนอะ
คาเมล่านี่คือมึงกดกดกดปาดมันเออเล้งแล้วมันจะเห็นตัวมัน
เนี่ยนะมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะกรอบแดงๆอ่ะกรอบแดงๆอ่ะ
เห็นเห็นตัวมันเลยแดงแดงแดงคือตัวมันเลย ลงไปลงไปวิ่งไปวิ่งไปยิงวิ่งไปยิงเลยวิ่งไปยิงเลยหรือวิ่งไปยิงเลย
อ๋อ วิ่งทางไหน
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อยู่ในห้องขวาเนี่ยขวาเนี่ยยิงเลย
ยิงอะ
สวยสวยสวย
เออนั่นแหละซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวเล็กห้องซ้ายสองตัว
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายมึงอ่ะ
ห้องไหนวะเนี่ยเหรอ
เลี้ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ซ้ายข้างหน้าเนี่ยนะ
ไม่ใช่เลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวเลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาก่อนมันอยู่ในห้องขวามึงสองตัวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฮโฮไว้ก็ได้โฮไว้ก็ได้เฮ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยเหรอห้องเนี้ยเหรอ
อืมลงไปข้างล่างแล้วเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เล้งไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มัน
อ้าว อ๋อ ไอ้เหี้ย <laughs> กูนึกว่าคือเล็ก
กูไปดูคาเมล่า ไอ้เล้งเล่นลีเจียนไอ้สัตว์
กูลืมไปเออกูด้วยเล็กก็เห็นไอ้เล็กเล่นในคาเมล่าบ่อย
กูกูก็งง
มันอยู่มันอยู่ใต้ดินตัวหนึ่งอยู่ใต้ดินตัวหนึ่ง
มึงมึงมึงดักมุมก็ได้ถ้ามึงใช้ลูกซองเหี้ยเนี่ย
เออมึงมึงไม่ต้องออกมึงไม่ต้องออกไปหรอกลูกซองมึงยิงไม่โดนหรอกที่ระยะเนี้ย
ดักดักมุมอ่ะ เพราะว่า มันมันเสียเปรียบไอ้เหี้ย
ไอ ไอเชี่ยเลเซอร์นี่ก็ไม่ต้องติดนะรอบหน้าเข้าออกไปเลยศัตรูเห็นนะไปเลเซอร์มึง
อุ้ยใครเรียกล็อกอ้าวะไอ้เหี้ย
ไอ้เลย ไอ้เหี้ย Valkyrie Valkyrie มันมันยิงมาจากขวาขวานั่นน่ะฝั่งฝั่งที่ Valkyrie มันเล็ง
One Op four
เออ
มึง
remaining.
สวย
ดูมึงดูฝั่งข้างหลังให้ก็ได้มันอาจจะเข้าสองฝั่ง
One friendly operator remaining.
ชิบหายละ
เนี่ยไปหักเลย
เฮ้ยเอาวะไอ้ เหี้ยแม่งด้าด้านวางเลยสัตว์
Op four eliminated. Mission successful.
เวลามันไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ว่ากัน
เนี่ยแม่งด้าด้านวางเลยไอ้เหี้ย
ยิงถ้าเวลาอย่างงี้เอาไปยิงไปมา
เอาวะไอ้เหี้ยเล็งโคตรแบกอ่ะไอ้สัตว์กูไม่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ก็ก็สั่งคิวไม่ใช่เหรอ
หมายถึงตอนแรกดิเหี้ย โอ้ยเหี้ยมึงต้องเห็นตาที่แล้วไอ้สัตว์ เผาป้านเผาป้าน
อันนี้มัน
แล้วเฮา
ดีเซนี่คน
อันนี้มันประเทศ
พันโย
ฮ่องกงนะ
เอ้ยเหี้ยเสียงเขาดังเลยเหี้ยเสียงในเกมเสียงดังนี่หว่า
แล้วเฮาพันโย
โอ้โหระเบิดเลยอ่ะระเบิดหู กูไปลดก่อนนะเหี้ยไอ้เหี้ยตีเวลาพูดใส่ในเกมอ่ะไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง เอาไปเลยวะ Please wait we connect your Rainbow Six server อ๋อ